สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบแปด ของ WBC รางวัลอื่น ๆ ที่สำคัญนั้น นักชกยอดเยี่ยมแห่งปี Boxer of the Year ได้แก่ โอเล็กซานเดอร์ อูซิชแชมป์โลก สี่ สถาบัน รุ่นครุยเซอร์เวท ยอดนักชกจากยูเครน รางวัล knockout แห่งปี KO of the Year ได้แก่ไฟอูซิชชนะ knock โทนี่เบลลูจากอังกฤษในยกที่ แปด fight ยอดเยี่ยมแห่งปี Fight of the Year ได้แก่ fight ที่ดิออนเทไวเดอร์ป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทเสมอกับไทสันฟิวรี่ยังดุเดือดเร้าใจ และศึกมวยยอดเยี่ยมแห่งปี Event of the Year ได้แก่ศึกซาอูลอวาเลสกับเกนาดีโกลอฟกินภาค สอง ซึ่งซาอูลคาเนโลอวาเลสคว้าแชมป์ สาม สถาบัน WBC WBO IBO รุ่นมิดเดิลเวทด้วยการชนะคะแนนทริปเปิลจีเกนาดีโกลอฟกิน ยอดมวยไร้พ่าย ชาวคาซัคสถาน ในการพบกันภาค สอง ไปอย่างไม่เอกฉันท์ชนะ สอง เสียง และเสมอ หนึ่ง เสียงที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนนั่นเอง